โอเคเนาะทุกคน มื้อนี้เราก็มาอยู่ในเกม League of Runeterra เนาะหรือชื่อสั้นๆว่า L O R อ่าหลังจากที่เราเอาคลิปลงไปเมื่อวานนี้โดยบ่มีการอธิบายหยังเลยว่าเฮ้ยมันเกมอิหยังเอาลงแบบใดมันเล่นจั่งใดหยังเนาะมันเป็นแนวเกมการ์ดของ L O L นั่นแหละก็คือ League of Legends แหละแล้วเราก็ติดตามเกมมาตั้งแต่โดนพู้นล่ะว่ามันสิออกไปมาเป็นแนว MOBA อยู่ในมือถือแล้วยังบ่ทันมาเทื่อตามข่าวก็ท้ายปี สองพันยี่สิบเนาะก็มีเกมนี้มาบรรเทาความคิดถึงของเกมนั้นขึ้นมาเนาะแล้วเราจะมาอธิบายแล้วก็เลยโหลดมาเล่นก็ตอบโจทย์ได้ดีก็คือมักตัวละครของ League of Legends แล้วมาอยู่ในนี้ครบทุกตัวเลยเนาะก็เลยจะมาอธิบายเลยเนาะอ่าแต่ละการ์ดก็มีจะมีความสามารถแตกต่างกันแต่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะเราจะบ่รู้ความสามารถของการ์ดนั้นได้ตลอดการ์ดตัวนี้เห็นบ่มันมีวงมนอยู่นี่อืมหรือว่าเหลื่อมๆใสอยู่นี่มันเป็นการ์ดอ่ามันเป็นการ์ด Elusive เนาะเป็นการ์ดที่แบบว่าอ่าการ์ดธรรมดาจะบ่สามารถก้านจะการต้านการโจมตีของมันได้เนาะต้องเป็นการ์ดที่คือกันเห็นบ่ฝ่ายตรงข้ามตัวคนกลางเป็นการ์ด Elusive คือกันเนาะมันจะเป็นเหลื่อมๆอยู่ข้างกลางตัวที่เราได้มาเป็นมังกรนี่ก็เป็นการ์ด Elusive เนาะทุกคนจากกันเลยเราจะเอาตัวนี้ลงตัวนี้มันก็เป็นการ์ดที่แบบว่าเราสามารถเลือก damage แรงหรือว่าเลือกพลังชีวิตแรงก็ได้พลังชีวิตก็คืออันแดงๆเอ่อ damage ก็คืออันสีฟ้าแดงส้มๆเนาะเราการโจมตีทำการโจมตีเนาะเห็นบ่ทางฝ่ายตรงข้ามเอาการ์ด Elusive ลงมาป้องกันได้คือกันหลักการจะเอาการ์ดลงได้ก็ต้องมี unit ที่อยู่แจๆนี่เห็นบ่ unit ของเราเป็นศูนย์การที่จะโจมตีได้ก็ต้องเป็น turn เท่านั้นอ่ะอ่าเราสามารถเปลี่ยนการ์ดเอาการ์ดไปลงสุสานแล้วจะเปลี่ยนการ์ดมาจาก deck ได้อีกสองเนาะอันนั้นคือการ์ดเวทมนต์การ์ดที่เราใช้เมื่อกี้และนี่เปลี่ยน turn บ่ดาบอยู่นำไผฝ่ายนั้นจะมีการโจมตีได้เนาะอันนั้นมัน turn ของฝ่ายตรงข้ามอืมแล้วเราก็อัญเชิญนกแก้วเล็กปากเล็กบ่ฮู้ชื่อตัวละครเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองศึกษามาเติมกันนี่มันจะบ่มีพลังโจมตีเนาะเป็นศูนย์เนาะสามารถป้องกันศัตรูได้ตายแต่เราจะบ่สามารถโจมตีกลับได้เนาะและ turn ของเราแล้วทุกคนของเราเราจะอัญเชิญตัวใดดีวะเสือปีกนี่เนาะมันจะสามารถการ์ดนี่มี skill พิเศษที่แบบว่า skill พิเศษที่แบบว่าเราสามารถอัญเชิญลงได้และเราสามารถเชื่อมต่อกับอ่าการ์ดอื่นได้ที่จะเพิ่มพลังโจมตีสามพลังชีวิตสามให้กับการ์ดที่อ่าเชื่อมต่อนั่นเนาะพอเข้าใจบ่พลังพิเศษก็คืออัญเชิญลงมาแต่สามารถเพิ่มพลังโจมตีสามพลังชีวิตสามให้กับการ์ดอื่นได้ที่อยู่ในมือเนาะก็ถือว่าดีเติบได้ต้องสามพู้นนะตัวนี้ก็ซามูไรบ่ฮู้กันว่าชื่อหยังเดี๋ยวเราจะไปศึกษามาเติมเนาะทุกคนอันนี้ก็หัวเห็ดแทบบ่มีหยังเลยแต่ unit การอัญเชิญตั้งสามพู้นนะลูกทึน ก็คือมันเปลือง ตัวนี้อันถือการเชิญลงมาแล้วปกติพลังโจมตีน้อย แต่ถือเสือบินเพิ่มเห็นบ่มันเป็นการ์ดอ่าสปีดอิหยังวะสำหรับตัวมังกรเนาะมันเป็นการ์ด Receive เนาะ Elusive ก็คือจะบ่มีอ่าการ์ดอื่นมาป้องกันได้นอกจากการ์ด Elusive คือกันเนาะก็คือเราสามารถเฮ็ด damage ได้สิบเรียบร้อยอันแดงๆหั้นมันก็คือพลังชีวิตของอ่านี่อ้อของฝ่ายตรงข้ามเออสิว่าจั่งซี้ก็ได้แล้วคันเบิดก็คือแพ้เนาะและเน็กของเราสามารถจัดเตรียมเองได้ ที่เราต้องไปการ์ดนี่แต่ละมื้อนี่เราก็ต้องเล่นนะแต่ละด่านแต่ละด่านมันจะมีการ์ดให้เราสุ่มใช่อันนี้ก็แม่นอ่าการ์ดเวทมนต์ดึงการ์ดที่อยู่ใน turn อยู่ใน map นี้ดึงขึ้นไปในอ่ามือได้ ส่วนการ์ดที่เขาเจ้าใช้มาก็คือแช่แข็งพลังโจมตีเนาะมีสิบกับลบสิบเลย อันนี้ก็ขนมพลังเวทเพิ่มให้ครับ พลังโจมตีหนึ่งพลังชีวิตหนึ่งบังคับให้การ์ดที่อยู่ในเน็กขึ้นไปในมือแต่ยังบ่แม่น turn ของเราเนาะเราบ่สามารถโจมตีได้ และศัตรูเริ่มโจมตีมาแล้วเราต้องลงทุนเอาการ์ดตัวนี้ลง ลงมันจะเฮ็ด damage ให้เราแต่เราบ่สามารถโจมตีกลับได้เนาะเพราะว่าเราบ่มีพลังโจมตี พลังโจมตีคือแช่แข็งทั้งสองแล้วเว้ยแต่พลังชีวิตเรายังเหลือ อันนี้เป็นการ์ดที่แบบว่าอืมพลังพิเศษที่เมื่อถูกอัญเชิญจะสามารถเอาการ์ดที่อยู่ในเน็กกลับคืนมาอยู่ในมือได้เนาะเป็นพลังพิเศษที่สุดยอด แล้วเราอัญเชิญลงมาใหม่แต่พลังโจมตีจะยังเหลือบ่บ่ได้ถูกเพิ่มจากเอ่อเสือบินนะเนาะ turn ของเราเราสามารถโจมตีได้เนาะตัวนี้ก็เป็นการ์ดอ่าเห็นบ่ทุกคนเรามีการ์ด Elusive ทั้งสองใบที่อยู่อ่าซ้ายมือเนาะจะบ่มีการ์ดอื่นที่เป็นการ์ด Elusive คือกันกับเราจะมาป้องกันได้ นั่นก็แม่นการ์ดเวทที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองสามเนาะก็ถูกติดลบจากอ่า skill ของฮีโร่ที่เรามีเนาะส่วนตัวยูยูนิคอร์นตัวอ่าเห็นบ่ตัวอยู่ขวามือที่มีพลังโจมตีสามพลังชีวิตสองนั้น เมื่อเราโจมตีมันแรงเท่าไหร่ มันจะเอาพลังชีพลังโจมตีที่เรามีนะเป็นพลังโจมตีของตัวเองเนาะเข้าใจบ่เนาะทุกคน แล้วตัวนี้ก็เป็นอ่าพลัง skill พิเศษที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้หนึ่งกับตัวเองแล้วก็สามารถสร้างจรวด missile ขึ้นมาได้อีกเมื่อมีอืมเมื่อมีการ์ดเผ่าเดียวกันกับของตัวเองเนาะอันนี้มันเพิ่มพลังโจมตีให้กับ หรือว่าพลังชีวิตให้กับการ์ดที่เราเลือกเนาะเราเลือกเป็นพลังโจมตี ให้กับตัวนี้ก็บ่ฮู้ชื่อเดี๋ยวถ้านาสิไปอืมค้นหารายละเอียดมาอีกนะทุกคน นี่เรามาเป็นพลังชีวิตห้าอ่ามันมีสูงสุดได้อัญเชิญมาแต่หกโตเนาะเราต้องได้ทำลายการ์ดหนึ่งทีม สูงสุดอัญเชิญมาได้หกตัวเลย เมื่อการ์ดอ่าเผ่าเดียวกันกับของตัวเอง จะสร้าง missile ขึ้นมาได้ missile นี่ก็ทำลายอ่าพลังชีวิตตั้งสี่มาเลยทุกคน เอาเลย ตั้งสี่ เยอะอีหลีหลายเกิน ตั้งสี่พูดนะ โอ้จรวด missile ทำงานก็คือการ์ดเวทมนต์ บึ้ม สุดยอด โอเค ชนะเฉยเนาะ สำหรับการเล่นในมื้อนี้ก็เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆเนาะทุกคน คันทุกคนอยากให้เฮ็ดคลิปอันนี้ต่อก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้เนาะ หรือว่ามันบ่ดีหม้องใดก็ช่วยแนะนำได้เนาะ สำหรับนี้ก็ขอบใจสำหรับการรับชมจนจบเนาะทุกคน ขอขอบใจ